ปึ๊บปึ๊บเอ้ยว้าวปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเหมือนเราจะได้ปลาไหลกันเปอร์มานะฮะปลาตัวนี้เหมือนจะเป็น quest ของนักเดินทางค้าขายนะครับขออนุญาตไปส่งก่อนนะฮะคุณนักเดินทางผมเจอปลาไหลกันเปอร์แล้วล่ะ เป็นเขาดีมากเลย ทั้งจะเพิ่มมังลงในบันทึกของช่างลักนี่ไปสินายน่าจะใช้ประโยชน์จากมังได้อุ้ยขอบคุณมากเลยครับผม โหอิ่มๆเลยนะเนี่ย หน้าปลาตัวอึงล่ะเจอแค่ปลาไหลกันเปอร์ตัวเดียวนะฮะขอโทษด้วย sorry sorry เอ้ยไม่ใช่ sorry อะไรวะ โอ้โหขอโทษครับติดสำเนียงมานิดนึงนะฮะ งั้นเราลองขายปลาไหลกันเปอร์ดูนะอุ้ย200เหรอ แพงชะมุเลย อิ่มๆเลยนะเรา โอเคออกหาปลากันต่อนะครับ EP นี้เรามาหาเงินนะบวกกับหาสมบัติเล็กๆน้อยๆครับประมาณติดลงติดเรืออะไรประมาณนี้ แล้วก็จะฟาร์มอุปกรณ์ไปอัพเรือด้วยนะครับ ตอนนี้ขอฟาร์ม อย่างเร็วเลยอ่ะ จะมีแต่อุปกรณ์และก็ปลานะ EP นี้เกาะใหม่คงจะต้องเป็นพังพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวเงาอะไรวะน่ะ โอเคปลาหลามหัวคอนะครับ คุณจงมาอยู่ไหนขอ ฮะ ดวงตากลมขนาดใหญ่เคลื่อนไปมาบนก้านตาสูบฉีดพลังงานจากร่างกายเหมือนจะหาอะไรอยู่ตลอดเวลา โอ้แม่กอดโอ้แม่กอดเหรอวะโอ้แม่เจ้าโอ้แม่กอดอีเคมาได้ไงวะแม่ของพระเจ้างั้นเหรอ เหลือเชื่อจริงๆนะฮะขอพักผ่อนก่อนนะ ทำไมมันน่ากลัวแปลกๆกว่านี้ โอเคขอไว้ก่อนนะ โอ้แม่เจ้าปลาหมึกเหมือนไรนายจะไปอยู่ด้านใต้แบบถาวรนะเหมือนเขาบอกให้เราเปิด 2-3 ครั้งไม่ใช่เหรอแล้วแบบมันจะเปิดอัตโนมัติเอง ผมเปิดตั้งหลายครั้งนะไม่เห็นมันอัตโนมัติตรงไหนวันนี้เฮ้ย เปิดเลยครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเปิดไปเพื่ออะไร เราก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงกลางนั่นอยู่แล้ว ที่แน่ๆขอเอาปลาฉลามไปส่องดูราคานะครับ กี่บาทฮะ โอ้แม่เจ้า300ใครไม่ขายผมขายครับโอ้โหเงินเรามี800หรือจะเชื่อนะฮะโอ้โหเงินเยอะมากๆเลยอ่ะแล้วก็เหล็กกล้าไร้สนิมนี่ ผมไปเจอนอกรอบมา ระหว่างแบบเดินทางนะ เจออยู่กลางทะเลพอดีดวงดีดีนะฮะ โอเค โอ้มีปลาไหม หลามหัวค้อนแถวนี้ผมอยากเอาไปขายไม่ใช่ขายสิเอาไปแปะที่ รูปปั้นทิ้งไว้นะฮะเดี๋ยวเราก็เผลอไปขายอีก มันจะไม่ได้เดิน quest กันสักทีนั่นไงครับเป้าหมายของเรามุ่งหน้าไปเลยฮะ อุ้ยเกือบเลยแล้วนะฮะเรือซิ่งไปนิดนึงนะฮะขอโทษที ป๊าบป๊าบเลยครับป๊าบ สวยเลยพี่หัวค้อน พี่นะ ต้องไปส่ง quest กับผมไม่ใช่ quest สิเป็นรูปปั้นเฉยๆนะอยู่ตรงนู้นตรงข้ามเราเนี่ย มันก็หันหัวเรือกลับแล้วเดี๋ยวเสียงอะไรอะตอนแรกว่าจะเอาปลาไปแปะที่หินนะคิดไปคิดมามันมืดเสียก่อนก็เลย มาแวะนอนแถวนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะร้อนไปกว่านี้นะครับไม่อยากจะร้อนแล้ว นอนก่อนนะ แล้วก่อนไปแล้วก็เปิด เครื่องส่งสัญญาณทิ้งไว้ด้วยนะฮะ เกิดสักวันหนึ่งมันจะเปิดอัตโนมัติฮะเราจะ ไม่ต้องกลัวเมื่อกี้ผมเห็นแสงอะไรวิบวับวิบวับแถวนี้นะ ตาผมคงจะไม่ฝาดไปเองหรอกมั้ง สายตาผมมักเฉียบคมเสมอเสือหมาสาเหมอเลยครับ เมื่อกี้ผมเห็นแถวนี้นะ เอ๊หรือมันต้องมาตอนกลางคืนนะ เมื่อกี้เห็นวิบวับจริงครับ ผมไม่น่าจะ คิดไปเองนะครับ เหล็กเหรอ ถ้าเหล็กก็เอาอยู่นะตรงนู้นเป็นปลานะครับ โอเคเก็บหมดครับเก็บหมดเกือบชนแล้ว โอเคปลาเหม็นสาบยังฮะ เหม็นสาบช่างมันฮะเราไปแปะรูปปั้นเฉยๆไม่ได้เอาไปขายสักหน่อยอ่ะ เอาเฮ้ย จะเอาไว้ไหนวันนี้ โอเคว่าอย่างนี้ได้อยู่นะฮะ ทักษะการบริหารของเราค่อนข้างจะ ห่วยแตก โอเคเราเก็บได้อีกชิ้นนะฮะ โอ้ยมันจะไปยากเกินความสามารถการบริหารช่องกระเป๋าผมได้ยังไงนะผมไม่มีทางหรอก สวยครับสองก้อนพอเดี๋ยวที่เหลือค่อยมาเก็บครับ เนื่องจากฉันไม่มีที่เก็บของแล้วล่ะ แต่ตรงนั้นก็ขอฝากไว้ก่อนนะครับเห็นอะไรไม่รู้วิบวับวิบวับอะ โอเคว่าแต่มันเกาะไหนนะ ไม่ใช่เกาะนี้น่าเฉียงออกมาตรงนี้นิดนึง เกาะนี้เหรอ หรือเกาะนู้นครับผมว่าเกาะนู้นนะ ไหนวะรูปปั้นมีรูปอะไรวะสะดุ้งข้อความขึ้นเมื่อกี้ โอเคครับตรงนู้นครับ เกาะนี้จริงด้วยครับ อ๋อเกาะนี้เองครับโอ้ใกล้ๆทำไมเราไม่มาส่งตั้งแต่แรกวันนี้ นู้นเราเป็นเกาะอื่นเกาะไกลอ่ะ เกาะอื่นเกาะไกลคืออะไรวะ ถึงแล้วครับผม มาเลยปานตัวที่หนึ่งหรือแปะอย่างงี้วะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับทางด้านหนึ่งแหละคงจะใช่ อันแน่ฉลามหัวค้อนนายไม่สามารถหลบสายตาฉันได้หรอกนะ ฉันน่ะเป็นลักอะไรวะนักล่าปลาฉลามหัวค้อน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 ฉันจะจับพวกแกไปตอกตะปูให้หมด ฮ่าฮ่าฮ่า ทารุณกรรมสัตว์จัดเลยครับ โอเคเขาอ่าวไปขายปลาเถอะครับ คุณนักเดินทางค้าขายคงจะคิดถึงผมแล้วนะ โอเค จำอ่าวปืดปืด แถวนี้ไม่น่าจะมีของให้ฟาร์มอีกแล้วปะ มีตรงนี้โอ้3ชิ้นเลยฮะเดี๋ยวค่อยมาแล้วกันครับเอาปลาไปขายก่อนเดี๋ยวมันจะเน่าน่ะ ไม่ใช่เน่าสิเหม็นสาบ โอเค ไปโลด คุณอุ้ยกรงปูแบบใหม่นะผมว่าน่าจะต้องซื้อทิ้งไว้สัก2อันแล้วล่ะ งั้นขายตัวนี้ก่อนนะ โอ้โห170เอง งั้นก็อันนี้เก็บก่อนนะถึงช่วงบริหาร ต้องกระเป๋าแล้วไม่ใช่กระเป๋าสิคลังสินค้าเหรอโกดังโอ้โหมาทุกชื่อนะเว้นชื่อของมันนะฮะ ไม้อยู่วางนี้ปึ๊บปึ๊บโอเค เราไปตรงที่เราแบบยังคาใจอยู่นะ ตรงที่ต้นมะพร้าวเมื่อกี้นะเหมือนผมเห็นของนะ แต่มันเหมือนจะไม่มีปะหรือมันมีวะ อ๋อเหมือนเครื่องจะหยุดทำงานแล้วนะ โอเคงั้นเราก็ไปตรงนู้นกัน หวังว่าจะไม่โดนอะไรแอมระหว่างทางนะไม่มีอะไรเสียวๆแถวนี้ใช่ไหม ไม่มีหรอกเนาะฮะ What เงาของเราเรือหรือว่าเงาของเรือเราเหรอ อะไรวะหน้าอย่างหลอนเลยครับ ไม่มีอะไรใช่ปะโอเค โอเคหลอดด่างหลังนี่ก็ได้ เมื่อกี้เห็นเรือเราเป็นเงาด้วยอ่ะ อย่างหลองเลยครับ ไม่ใช่สิเราจะมาดูต้นมะพร้าวไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ผมเห็นแสงบิบๆจริงนะ มันแบบหลอกตาเหรอ ผมว่าไม่น่าใช่นะ โอเคตี 4แล้วกันครับเวลาดีเลยนะ โอเค ปั๊บ ไม่มีจริงด้วยเฮ้ยผมหลอนเหรอ เออว่ามีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงที่ผมจะหลอน มันมีทฤษฎีด้วยเหรอ ถามจริง มาได้ไงวะนะ ตกหมึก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  ตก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 หมึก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  หา วันนี้มีหมอกเหรอครับ บรรยากาศที่เราไม่คุ้นเคยเลยนะ หรือเราคุ้นเคยแล้ววะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเราไปตกอะไรตรงนู้นดีกว่า โอเค ไม่มีอะไรหรอกเนาะ มีเรื่องอะไรน่าตื่นเต้นแถวนี้หรอก โอเคไปกันเถอะครับ เก็บอุปกรณ์ ไม่ใช่อุปกรณ์สิถูกแล้วมั้งอุปกรณ์ครับ โอเคตรงนี้เป็นผ้านะฮะสวยเลยเราขาดผ้าอยู่นะ ขอเก็บนะฮะ โอเค ผ้าหนึ่งผืนเอาก็ผิด โอเคผ้าผืนที่สอง นะ เรียบร้อยนะครับ ผืนที่สาม พื้นที่3ก็เรียกล้อเหมือนกัน พวกลือไม่ลอกหรอก โอ้แม่เจ้าเรือชนแต่ชนไม่แรงนะฮะแค่ทำให้เราซูมหน้าจอเข้ามานิดนึงเอง โอเคไม่น่ามีอะไรหรอกเนาะ ไม้กระดังเหมือนไม้จะมีเยอะแล้วนะแต่ก็ขอเอาไปอีกอันละกันเผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้ เอามาหมดเลยละกันไม่ได้ใช้ก็ขายทิ้งมันขายไม่ได้ครับลืมไป น่าจะต้องทิ้งเฉยๆแล้วไม่น่าจะได้ขายทิ้งแค่นี้ก็แล้วนะ เอาไปเยอะเดี๋ยวไม่มีที่วางนะโอ้โหนี่ก็ไม้ยึดเค เอาไปทำอะไรเยอะแยะวะนะ ตื้อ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  ฉันเจอนายอีกแล้วพ่อหนุ่มหัวค้อน นายนี่คือตัวเงินตัวทองฉันจริงๆ ไม่ใช่ตัวเฮ่นะครับเป็นตัวเงินของโฉมคิงคิง เฮ้ยมีไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะนั่นมันปลาอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมมันพื้นไม่อยู่นิ่งเลยเนี่ย พื้นไม่นิ่งคิงไม่นื้นนะครับบอกเดี๋ยวนะ5 โมงแล้วเหรอ โอ้โหอยู่นอกอ่าวขนาดนี้ผมจะกลับทันไหมเนี่ย โอ้แม่เจ้าแป๊บนะอยู่ตรงไหนนะปลาตรงนี้ตรงหน้านี่เองครับ ไม่ได้ก็ต้องวัดดวงแล้วฮะ เอ้ยเราไม่ได้สัมผัส กลิ่นอายแบบนี้มานานแล้วหรือปลาตัวนี้เราเคยตกหรือวะ เหมือนจะเคยตกแล้วปะ เฮ้ยไม่เคยว่าไวเปอร์ เฮ้ยไม่เคยตกจริงด้วยครับ โอ้แม่เจ้า อ๋อ โอ้โห มันอยู่ที่ไหนวันนี้บ้านเราไม่ใช่บ้านสินักเดินทางค้าขาย ตรงนู้นต้นมะพร้าวอุ้ยมีปลากลายพันธุ์ด้วยนะ ตกอีกตัวแล้วกันครับไม่น่าจะมีอะไรปะ เราเป็นคนดีของท้องทะเลแล้วเขาไม่ทำอะไรเราหรอกใช่ไหม ทิ้งเลยแล้วกันกินไม้ ลุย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 อุ้ยกดผิด บอกว่าจะไม่โดนนะบอกว่าจะไม่โดนบอกว่าจะไม่โดนคนที่พูดแบบนี้ทุกคนก็โดนทุกคนนะครับ Hello guy what's up dude โอ้ไหนก็ออกมาหาปลาเหมือนกันเหรอ ขอตกนะฮะได้ปลากลายพันธุ์ปุ๊บผมจะดีใจมากเลยอะ ไม่ได้งั้นเหรอ ขอเธอขอเธอ อุ้ยสีสวยมากเลยครับเดี๋ยวค่อยอ่านได้ปะตอนนี้กำลังหลอนๆอยู่อะอยากกลับไปเร็วๆแล้ว โอ้ตรงนู้นสินะนิดเดียวครับนิดเดียวมันอาจจะเจออะไรทงทางสินะ อุ้ยจู่ๆไฟก็ติดตกใจเบิร์ดเลย โอเค ส่งปลานะครับ โอเคก่อนที่จะส่งขออ่านหน่อยฮะ มีรูปแบบไร้จุดจบอยู่ในดวงตาพายุสีแดงหลอมรวมกับสีเขียวเป็นประกายหมุนวนปูนถูกเผาไหม้จากก้นบึ้งโอ้แม่เจ้าแต่ปลาตัวนี้สีสวยจริงครับ แต่ตัวละ40มันไม่คุ้มค่ากับสีสวยของนายเลยนะเนี่ยเพื่อน มีแค่2 quest นะครับตอนนี้นอกนั้นเราก็ทำเสร็จหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ขายเลยแล้วกันครับ ตัวละ20เอง ไม่คุ้มค่ากับการเดินทางเลยอ่ะ แย่จริงๆแย่จริงๆไม้เรามีเยอะจริงด้วยครับ งั้นเราเอาไม้ทั้งหมด ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ครับ เอาไม้ทั้งหมดขึ้นเรือมาครับแล้วเราเอาไปประกอบกับ สิ่งที่เราจะอัพในอนาคตนะครับ สิ่งที่ผมจะอัพอย่างแรกก็คือตรงนี้นะฮะไม้สี่หมี่เกี๊ยวนะครับผม พูดแล้วหิวเลยนะฮะตอนนี้ผมก็หิวอยู่เหมือนกันอะไรวะ โอเคแล้วผ้า2เหล็ก3นะฮะผ้า2เหล็ก3ผ้า2เหล็ก3ผ้า2อยู่แล้วเหลือแค่เหล็ก3นะฮะ โอ้ my god โอ้ my god โอเคเรียงอย่างนี้ ปึ๊บเหล็ก3ผ้า2เหล็ก3เราก็จะได้พื้นที่เอ้ย ชิบหายแล้วกดผิดแล้วก็ต้องติดตั้งใหม่เลย ถามจริงโอ้โห6ชั่วโมงครับ เสียเวลา6ชั่วโมงไปโดยใช้เหตุโอ้แม่เจ้า แต่คิดในแง่ดีครับมันตอนนี้มันก็เช้าแล้วนะฮะ คิดในแง่ร้ายคือเราไม่ได้นอนนะฮะ โอ้ยกดผิด ทีเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยอ่ะ โอเคครับ300ฮะไม่ขนามือแล้วตังมีตั้งเยอะนะฮะ1,200เลยแน่ โอเคช่องเพิ่มมาเป็น4ช่องนะฮะด้านข้าง ไม้เรียงด้านในแล้วนะครับ เรียงด้านนอกมันจะเทิกขาดเหล็ก แล้วก็เหล็กกล้าอีกนะ โอเควันนี้เราก็นอนอีกนิดนึงนะฮะโอ้โหนอนอีกนิดนึง ไม่น่าช่วยเลยไม่น่าช่วยเลยวะไม่น่ากดผิดเลยครับ วันนี้ผมว่าจะไปสำรวจแถวเกาะไหนดีเราไปตกปลาแถวไหนดีครับ ต้องมีเป้าหมายในการสำรวจเกาะนะฮะอ๋อตรงนู้นดีไหมครับดีครับโอเคขอบคุณครับที่ให้คำตอบผมนะ คิดไปคิดมาครับขออนุญาตเก็บไม้กลับบ้านด้วยนะฮะตอนแรกว่าจะไม่เก็บละ ไปคิดมา ในอนาคตเราแบบอาจจะต้องการมันจริงๆแล้วก็ ต้องมาหาใหม่อ่ะไม่ใช่อะไร เดี๋ยวมันจะลำบากข้ามเกาะไปมาไปมานะฮะถึงแม้ในอนาคตเราอาจจะได้ skill warp อะ หรือมันไม่มีวะหรือเรา เจอไปเองโอเคครับเฮ้ยเลยได้ไงวะเนี้ย ขอเก็บไม้นะฮะขอเก็บไม้ขอเก็บไม้ ไม้ว่าวเมาวายนะฮะ โอ้แม่เจ้า โอเคไปเถอะครับ เล่นอะไรวะเนี่ย ฉันเล่นอะไรลงไปอ่ะโอเคไปที่นู่นกันนะครับ ไปที่ศูนย์วิจัยแล้วก็นอนสักงีบแล้วก็ออกเดินทางไปทางนู้นนะครับ ทางนี้มันใช้ทางไปศูนย์วิจัยตรงไหนวะนะ โอเคใช่ครับทางศูนย์วิจัยจริงด้วย อ้าวเฮ้ยตอนแรกคิดว่าหลงสุดท้ายก็ไม่หลงเลย ว้าวฉันนี่มันว้าวซ่าจริงๆอะไรวะว้าวซ่าคืออะไร มีปลาที่เราต้องการไหมเหมือนจะไม่มีปะตรงนู้นก็ฟาร์มแล้ว ตรงนี้ก็เก็บแล้วแผนที่อีกส่วนเดียวครับเราจะได้ครบแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าอีกส่วนมันไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ที่ไหน อยู่ที่นี้หรือเปล่า ตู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 โอเคครับถึงแล้วอีดเกือบชนแล้วเรา เปิดเครื่องปั่นไฟแล้วไม่มี อะไรก็เปิดเครื่องปั่นไฟอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็เฮ้ยเอาของเก็บไว้ที่นี่ไม่ได้นะครับได้แค่นอนครับ มันก็นอนเลยแล้วกัน เราเป็นคนตื่นเช้านะตื่นตี 4นี่แหละฮะ เวลาที่ดีก็ต้องเป็นเวลาตี 4ช่างเป็นเช้าที่สดใสเสียจริงเมื่อกี้เหมือนจะมีเดจาวูนะเรือชน กับ เกาะข้างๆอีกแล้วนะฮะ อุ้ยอะไรวะเนี่ยปลากายพันธุ์เลยขอจิ้มจุ้มจุ่มจิ้มเลยละกันขอตัวทองครับ น้ำหนัก ใหญ่พิเศษเลยเบิ่มเบิ่ม ปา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  ปาปาปาอ้าวปลากายพันธุ์หมดแล้วโอ้โห สงสัยมันจะเช้าก่อนเสียดายเยอะย่า เดี๋ยวนะศูนย์วิจัยอ๋ออยู่ตรงนู้นครับ ขออนุญาตของเก็บไว้ที่โกดังก่อนนะครับ โอ้ my god ไม้เรียงแลบเป็นแถบเลยโอ้โหของจัดเลยครับ ว่าแต่อันนี้เราได้มาตอนไหนวะเนี่ย แผนที่แล้วครับดูจากลักษณะมีโขด2แล้วเป็นตัวกระยึกกระยึก ตัวซีเหรอครับ อ๋อเกาะ2แล้วเป็นขยึก อ๋อเกาะ2แล้วเป็นขยึก อันนี้ใช่เปล่านะผมว่าไม่น่าใช่นะน่าเป็นตรงนี้ใช่ปะแต่ไม่มี2เกาะด้านข้างนี่หว่า มีติ่งมีเกาะไหนมีติ่งไหมครับผมเกาะนี้นะฮะเขาคายสุดแล้ว หรือเป็นสมบัติที่ผมเก็บมาแล้ววะ เออว่ะผมว่ามีเขานะครับ ที่เราจะเก็บมาแล้วขอเช็คอีกทีนะ อ๋อนี่ไงโอ้ ชัดเจนครับ โอเคปึ๊บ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 แล้วของอยู่ติ่งประมาณตรงนี้ ผมเก็บแล้วแน่นอนครับ ใช่ชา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 อะไรวะลิ้น ชัดเจนนะผมไปเก็บมาเรียบร้อยนะครับของตรงนั้นน่ะ เสียใจจริงๆที่ฉันไม่ได้แผนที่ครบแล้วฉันไปเก็บสมบัติมาก่อนแล้วน่ะ สำหรับที่นี่เราก็เคลียร์แล้วนะครับไม่มีอะไรอีกแล้ว แต่เกาะตรงนี้เรามาฟาร์มของเล็กๆน้อยๆแต่โดนตีมัน อะไรวะน้า เสียงดังไปไหนอ่ะ นี่ปลาอะไรครับ มันมีแบบคีย์ลัดไหมอ่ะแบบกดเลข1กดเลข2แบบเปลี่ยน สับของในมืออะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าการที่กดปุ่ม E แล้วหมุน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 นี่มันจะช้าไปนะฮะ เสียดายจังเลยที่ไม่มีนะหรือมันมีวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ที่แน่ๆได้รองเท้าบูทมาเหรอ อู้เหมือนเราจะเจอวานนะฮะ สวัสดีครับอ้าวเฮ้ยเราลืมถ่ายที่อ้าว ไม่เป็นไรหรอกมั้งนะ ลืมถ่ายเลยครับปกติผมจะเจอสัตว์แปลกๆผมจะถ่ายไว้นะ แต่ตอนนี้ดันลืมนะขอโทษด้วย sorry sorry เอ้ยกดผิด เราจะมุ่งหน้าไปที่เกาะตรงนู้นฮะเหมือนจะมีที่อยู่คนปะ ขอเป็นที่อยู่คนเถอะอ๋อไม่ใช่ที่อยู่ฮะ อะไรมันนะมันคือเศษซากอะไรครับ อย่าบอกว่าเรือเราสามารถบินได้แล้วนะเมื่อกี้ผมเห็นใบพัด อย่าบอกว่าเรือเราสามารถบินได้แล้วใช่หรือเปล่า โอ้แม่เจ้าไม่ใช่ฮะ เป็นเครื่องบินนะแต่เรือเราไม่สามารถบินได้นะแย่จังเลย ถ้าเราอยู่ค่ำมืดอยู่กลางทะเลแบบนี้แล้วไร้ทางกลับก็ เราต้องใช้ skill นั้นแล้วครับ เราใช้ skill นั้นเสร็จปุ๊บแล้วก็ โอเคครับผมขอโฟกัสแป๊บนะ รู้สึกว่าผมพูดไปเล่นไปนี่รู้สึก เอ๊ะอ้าวเฮ้ยปูเหรอ โอเคครับโหมาเอาเครื่องบินมาเป็นชุดเหรอ ผมอยากมาเจอคนในตอนเช้าจังเลยตรงนี้มันมืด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  งั้นผมขอ กลับบ้านทางลัดเลยแล้วกันครับ กลับบ้านทางลัดนะฮะ ไม่ใช่ skill นี้สิเฮ้ยกดอันนี้ครับ ไปแล้วฮะเจอกัน ถอยหลังเข้าอ้าวถอยหลังเข้าอ้าวครับปี๊บปี๊บปี๊บ โอเคเราสมบัติไปขายนะครับมันรกตัวมากเลยมีเยอะแยะปลาหมก ขายหมูนี่ก็ได้200ได้ปะ ไม่ไหวละ ผมต้องการเงินอ่ะ โอเค มันถูกล็อกเรายังเข้าไปไม่ได้นะ เราขายของอะไรเสร็จปุ๊บผมก็จะเดินทางไปที่เกาะต่อไปแล้วนะ โอเคครับเราต้องซ่อมเรือด้วยโอเคผมมาขายของครับผมขายทั้งหมด300สวยครับ อิ่มๆเลยเดี๋ยวแป๊บโอเค ฮะ เหมือนปลาเรามีสองตัวไม่ใช่เหรอ เอ๊ะปลาเรามี2ตัวไม่ใช่เหรอครับทำไมมันเหลือตัวเดียวล่ะ เอ๊ะทำไมกันนะ ทำไมกันนะผมว่ามันเน่าชัวร์ครับเพราะฉะนั้นรีบไปส่งกันแล้วกัน ก่อนที่มันจะไม่ได้ขายขอแล้วนะเดี๋ยวก็นอนตรงนี้สักงีบแล้วก็ออกเดินทางไปตรงด้านนี้นะ เลาะมาอยู่เกาะตรงนี้ครับ โอเค คือการวางแผนแบบเฉียบคมมากเลยนะผม คมกว่านี้ก็ไม่รู้จะ เรียกว่ายังไงแล้ว ขออนุญาตขายปลาเน่านะฮะคุณลุงไม่เป็นไรหรอกเนาะ อย่างต่อไปก็ซ่อมเรือนะฮะ โอเค30 บาทรักษาทุกเรือนะฮะไม่ใช่รักษาทุกโรคสกรรมนะสกรรมนะคืออะไรวะ เอ๊ะเมื่อกี้หางตาผมปาดไปโดน แท่นบูชาอีกแล้วนะฮะหรือแท่นชาบูครับ โอ้ ปลาโค้งเหรอฮะผมว่าเราเอาปลาไปใส่ปุ๊บเราได้ของแน่เลยอ่ะ งั้นเอาไว้สัก EP ไหมครับผมจะมาเก็บแบบรูปปั้นแท่นบูชาทุกเกาะเฮ้ยดีนะฮะความคิดดีนะฮะ แต่เอาไปนั่งเล่นหาปลาจริงๆก็ไม่น่าดีนะฮะ น่าจะปวดหลังแบบชิบหายเลย ปลาน่าจะมีเยอะมากๆเลยนะที่เราต้องไปตามหา มันน่าจะเป็นปลาของเฉพาะเกาะใดเกาะหนึ่งเฮ้ยรอบนี้ผมไม่พลาดหรอกนะ photo mode โอเคครับเอามุมอันนี้ไปก่อนละถึงรูปมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอ้ยก็ผิดครับ ลาก่อนครับ โอเคแล้วเราก็ออกเดินทางที่เกาะนู้นต่อนะผมจะไปถ่ายรูปปูเป็นหน้าปก เก็บเกาะอยู่ตรงนู้น ฮะ มีการพ่นน้ำก่อนไปด้วยเลย เอาละครับเราเตรียมกล้องไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเอาเทียบท่าปุ๊บเราจะสไลด์เรือแล้วก็กดถ่ายรูปนะฮะ 1 2 3แชะ ทำไมมันแชะแบบทุเรศจังวะเนี่ยเอ้ยตรงนี้ได้ตรงนี้ได้นะ โอเคโอเค ยิ้มหน่อยครับโหมันน่าจะยิ้มได้นะ โอเคหนึ่งรูปผ่านไปนะฮะเรากดออกมาแล้วเราออกมาทันไหม ไม่ทันนะฮะ ไม่เป็นไร โอเค ขอเซลฟี่ได้ปะครับเราสามารถเซลฟี่ได้เรื่อยๆปะ หรือรูปเมื่อกี้ก็ดีแล้วเนี่ยแต่ผมอยากได้อีกรูปนึงอ่ะ คุณให้ผมได้ปะ โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะผมขอตัวไปซ่อมเรือนะฮะแล้วก็ไว้เจอกัน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ